สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนักเรียนกลับมาเจอกับครูหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องอ่านเพิ่มเติมความหมายค่ะ อ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครู แล้วก็สามารถอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือภาษาพาทีหน้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด นะคะ นักเรียน ซึ่งวันนี้นะคะ ครูหนึ่งจะนำคำอะไรบ้างมาอธิบายเพิ่มเติมความรู้ให้นักเรียนนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูภาพค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ คำนี้คือคำว่าเกษตรกรรม เกษตรกรรมก็คือการใช้ที่ดินเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งเลี้ยงสัตว์ การประมง และการป่าไม้ ซึ่งแถวที่นักแบบที่นักเรียนรู้จักก็ได้แก่การเลี้ยงปลา การเลี้ยงปลา การเลี้ยงหมู หรือว่าการปลูกพืชผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ทุเรียนนะคะ ล้วนเป็นการทำเกษตรกรรมทั้งนั้นเลยค่ะ รูปที่สองค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นสำนวนไทยสำนวนหนึ่งค่ะ เป็นอาการที่คนอื่นพูดแล้วเราไม่ฟัง เราเรียกมันว่าทำหูทวนลม ทำหูทวนลมหมายถึง ได้ยินแต่ทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ อาการประมาณว่าแม่สั่งให้นักเรียนไปทำการบ้าน แต่นักเรียนไม่ไปทำนะคะ นั่นเราเรียกว่าหูทวนลมนะคะ ได้ยินแต่ไม่กระทำตามค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของไผ่ชนิดหนึ่งค่ะ นักเรียนลองทายดูซิว่าเป็นไผ่อะไรคะ เป็นไผ่อะไร อ่า ไผ่ชนิดนี้ก็คือไผ่ตรงนะคะ ไผ่ตรงก็คือไผ่ที่มีลำต้นใหญ่ ไม่มีหนาม หน่อใช้เป็นอาหารนะคะ หน่อก็คือส่วนนี้ค่ะนักเรียน อ่า เดี๋ยวครูวงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้นะคะเราเรียกว่าหน่อไม้ ซึ่งหน่อไม้นะคะ เราจะเอามาปรุงและแปรรูปเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้ แกงส้มหน่อไม้ หรืออาจจะเป็นต้มกะทิหน่อไม้นะคะ นักเรียน ภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้ก็เป็นไผ่เหมือนกัน ไผ่ชนิดนี้นะคะ เราเรียกว่าไผ่รวกนะคะ คือไผ่ที่ขึ้นเป็นกอลำเล็กยาวเรียว ไม่มีหนามหน่อใช้เป็นอาหารได้เหมือนกันนะคะ นักเรียนสังเกตดู ไผ่ตรงนะคะ จะมีลักษณะต้นใหญ่ๆใช่ไหม ใหญ่ๆ ไม่มีหนาม แต่ไผ่รวกนะคะ จะเป็นต้นเรียวๆสูงๆนะคะ ไม่มีหนามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนหน่อของมันก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นกันค่ะ ไผ่ต่อมานะคะ นี่ก็เป็นไผ่เหมือนกัน ไผ่ชนิดนี้นะคะ เป็นไผ่มงคลนะคะ เขานิยมมาปลูกไว้ที่บ้านด้วยนะ เชื่อว่ามันจะเป็นสิริมงคลแก่บ้านของตัวเองนะคะ เราเรียกว่าไผ่สีสุกค่ะ ไผ่สีสุกนะคะ มีลักษณะเป็นแขนงมีหนาม ซึ่งมีสองชนิด คือชนิดลำต้นใหญ่ตรง และชนิดลำต้นเล็กไม่ค่อยตรงนะคะ ไผ่สีสุกที่เขานำมาปลูกที่บ้านนะคะ เพราะชื่อของมันค่ะ คำว่าสีสุกเชื่อกันว่านำมาปลูกที่บ้านแล้วก็จะเป็นสุขแล้วก็มีความสุขกันทั้งครอบครัวนะคะ ต่อมาค่ะรูปนี้นะคะ เป็นอาการเจ็บในทรวงอกค่ะ แล้วก็ไอจามออกมานะคะ เราเรียกอาการนี้ว่า ฝีในท้อง ฝีในท้องนะคะ เป็นชื่อเรียกของวัณโรคที่เกิดในทรวงอกหรือช่องท้องนะ เป็นคำเรียกในสมัยโบราณนะคะ ให้เป็นความรู้นิดนึงว่าอาการของวัณโรคเนี่ยนะคะ นักเรียนเป็นอาการติดต่อนะ ถ้าใครเป็นหรือรู้จักว่าใครเป็นนะคะ แนะนำให้ไปหาหมอนะ เพราะวัณโรคเนี่ยเป็นอาการติดต่อ เราสามารถรับติดต่อมาจากคนอื่นได้นะคะ ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองดีๆเนาะ ต่อมาค่ะ ผักชนิดนี้ครูเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักนะคะ เพราะเราเรียกมันว่าฟักนะคะ ฟักก็คือชื่อไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลใหญ่ กลมรี เมื่อแก่ผิวแข็งขึ้นนวล กินได้ มีหลายพันธุ์นะคะ ต่างกันที่ลักษณะของผลนะคะ ส่วนนักเรียนบอกว่าครู แล้วแฟงล่ะ แฟงคืออะไร แฟงก็คือเป็นฟักชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ผลเล็กแล้วก็มีผิวบางนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พืชชนิดนี้เราเรียกมันว่ามะงั่วนะคะ มะงั่วคืออะไร ก็คือชื่อไม้ต้นขนาดเล็ก ผลคล้ายส้มโอ รสเปรี้ยวจัด ใช้ผสมกับขมิ้นเพื่อย้อมผ้านั่นเองนะคะ ใช้เป็นสีย้อมผ้าแล้วก็ยังใช้เป็นยาสมุนไพรด้วยนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ รูปนี้ค่ะนักเรียน รูปนี้นะคะ เราเรียกว่าธงชนิดหนึ่ง ดูที่ธงเนี่ยเขาบอกอะไร เขาบอกสัดส่วนในการรับประทานค่ะนักเรียน สัดส่วนของแป้งในแต่ละวัน ผัก ผลไม้ นม เนื้อสัตว์ และสิ่งที่น้อยที่สุดก็คือน้ำมัน น้ำตาล เกลือนะคะ เราเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าธงโภชนาการ อ่ะ มันคือโภชนาการนะคะ ธงโภชนาการหรือโภชนาการคืออะไร โภชนาการก็คือ ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อสุขภาพนะคะ ทำไมเขาบอกว่ามีผลต่อสุขภาพ เพราะว่าเขาได้แบ่งสัดส่วนค่ะ ดูธงโภชนาการนะคะ เขาได้แบ่งสัดส่วนในการรับประทานในแต่ละอย่าง การรับประทานแป้งวันหนึ่ง แปดถึงสิบสอง ทัพพี ผัก สี่ถึงหก ทัพพี ผลไม้ สามถึงห้า ส่วน นม หนึ่งถึงสอง แก้วในแต่ละวันนะ เนื้อสัตว์ หรือเมล็ดตัว เมล็ดถั่ว หกถึงสิบสอง ช้อนกินข้าวนะคะ แล้วก็น้ำมันน้ำตาลเกลือนะคะ กินเพียงเล็กน้อยหรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ยิ่งดีนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนดูภาพซิดูภาพของกินชิ้นนี้น่ากินไหมคะนักเรียน ใครตอบได้บ้างว่าน่ากินไหม คิดว่าครูคิดว่ามันน่ากินหรือเปล่าคะนักเรียน อาหารชนิดนี้นะคะ เราเรียกมันว่ามังสวิรัติค่ะ มังสวิรัติคืออะไร มังสวิรัติก็คืออาหารที่มีแต่พืชและผักนะคะ เป็นอาหารทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานเนื้อหรือว่าเป็นอาหารสำหรับคนที่ระบบย่อยอาหารนะคะทำงานผิดปกติไม่สามารถย่อยเนื้อได้นะคะ ก็จะมีมังสวิรัติที่ใช้กินเป็นอาหารทางเลือกนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ช่วยล้างสารพิษในร่างกายด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้ก็คือสมุนไพรนะคะ แต่เป็นสมุนไพรที่เขาแปรรูปแล้วเนาะ อ่า อันนี้เราเรียกว่ากระวานนะคะ สิ่งสิ่งนี้เราก็จะเจออยู่ในแกงพะโล้ใช่ไหม ต้มพะโล้นะคะ นักเรียนก็น่าจะเห็นนะคะ นี่คือสมุนไพรนะคะ สมุนไพรคืออะไร สมุนไพรก็คือผลิตผลธรรมชาติจากพืช สัตว์และแร่ธาตุนะคะ ที่ใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่นตามตำรับยาเพื่อบำบัดโรคบำรุงร่างกายนะคะ กินสมุนไพรเป็นยาบำรุงนะคะ นักเรียน ยาสมุนไพรจะเป็นยาที่ไม่มีสารตกค้างในร่างกายไม่เหมือนกับยาแผนไทยที่นักเรียน หรือยาแพทย์ที่เราทานอยู่ในปัจจุบันนะคะ บางคนไม่สบายปวดหัวก็จะไปหาหมอหาแพทย์ในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ แต่การที่นักเรียนทานยาแบบนั้นเข้าไปในปริมาณมากนะคะ ก็จะเป็นสารตกค้างแล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายของเรานะคะ ไม่เหมือนกับยาสมุนไพรที่ทานไปแล้วไม่ส่งผลตก ไม่ส่งผลเสียและก็ไม่มีสารตกค้างในร่างกายค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนดูหญ้าชนิดนี้สิ ต้นไม้ชนิดนี้ครูเชื่อว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแต่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ เราเรียกมันว่าหญ้าหนวดแมว หญ้าหนวดแมวคืออะไร หญ้าหนวดแมวก็คือชื่อไม้พุ่มขนาดเล็ก ดอกสีขาวอมม่วงอ่อนนะคะ เป็นช่อยาว เกสรตัวผู้ยาว ใช้ใบใช้ทำยาได้นะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพยับเมฆนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนพึงรู้ไว้เลยค่ะว่าหญ้าหนวดแมวนี้นะคะ มีสรรพคุณทางยาค่ะ นักเรียนดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของเสื้อ เสื้อชนิดเราเรียกว่า มอฮ่อมนะคะ เสื้อคอกลม แขนสั้นผ่าอกตลอด มักย้อมด้วยสีน้ำเงินเข้มหรือดำ เขียนเป็นหม้ออ่อมหรือหม้อห้อมก็มีนะคะ แล้วแต่เรียกนะ เป็นชื่อ เป็นชื่อเรียกทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็เสื้อหม้อห้อมเนี่ยก็จะเป็นเสื้อพื้นเมืองเหมือนกันนะคะ ภาพสุดท้ายค่ะ ภาพนี้นะคะ เราเรียกมันว่าลูกประคบนะคะ ลูกประคบก็คือ เครื่องยาวผ้า ผูกเป็นลูกกลมใช้อังไฟนาบหรือกดกลึงตามร่างกายนะคะ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดแสบปวดร้อน แล้วก็บรรเทาอาการฟกช้ำด้วยนะคะ นักเรียน
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนจะไม่มีการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป บ๊ายบายค่ะ